ตะลึงจ้าวลู่ซือเปิดโหมดแซบออกงานล่าสุดสวยฟาดเต็มสิบ มีงานไม่เว้นวันจริงๆสำหรับนางเอกสุดฮอตแดนมังกรจ้าวลู่ซือ เจ้าลูชี่ ที่นาทีนี้มาแรงมากๆ ไปไหนก็มีแต่คน support และพร้อมต้อนรับเต็มไปหมดล่าสุดจ้าวลู่ซือ ปรากฏตัวออกงานอีเวนต์แห่งหนึ่งในจีนเธอมาในลุคสวยซ่อนแซบกับแฟชั่นชุดผีเสื้อสีดำที่มีดีไซน์สวยเก๋ แหวกเว้านิดหน่อยเพิ่มความแซ่บ เผยเสน่ห์เย้ายวนใจชวนหลงไหล ทั้งนี้แฟนๆชาวไทยต่างนับถอยหลังเฝ้ารอการมาเยือนของจ้าวลู่ซือ ในงาน วี วี อ เว มอ สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์นั่นเอง